ลัวนะแต่อยากดูกลัวก็กลัวนะแต่ว่าอยากดู ก็แบบตัวต้องอยู่ในมุ้งแต่เอาหัวลอดออกมาเอาหัวลอดออกมาจากมุ้ง <laughs> หนังเรื่องหนังเรื่องเปรตวัดสุทัศน์ มันก็จะแบบกายแดงชาน อะไรสักอย่างนึงเนี่ยมันก็จะลองมันก็จะมาเออ ถ้าได้ยินเสียงอะไรกายแดงชาน <laughs> หนังมาแล้วกลัวก็กลัว กลัวก็กลัวแต่ก็อยากดู กลัวไหมกลัวแต่อยากดู เปรตวัดสุทัศน์ค่ะ สมัยก่อน สมัยก่อนมันไม่ได้มี มันไม่ได้มีความบันเทิงอย่างอื่นไงทีวีก็คือถ้าใครมีทีวีดูนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ ถ้าใครมีทีวีดูนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว บ้านไหนมีทีวีดูก็คือบ้านคนพอมีเงินแล้วนะ ถ้าบ้านใครแบบมีทีวี ทีวีทีวีที่มันยังเป็นแบบ เป็นโทรทัศน์อะเป็นเครื่องเครื่องอะ ก็ถือว่า ก็ถือว่า ก็ถือว่าพอมีเงินแล้วนะ บ้านดิฉันอะไม่มีบ้านดิฉันเป็นทีวีขาวดำ ทีวีขาวดำ สิบเอ็ดนิ้ว สิบเอ็ดหรือสิบเก้านิ้ววะสิบเก้านิ้วป่าวะ จอเล็กๆอ่ะ จอเล็กๆค่ะ จอเล็กๆก็ดู ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ยุคเก้าศูนย์ดิฉันหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะ ยุคเก้าหนึ่ง ใช่ใช่ตรงข้างมันเป็นไม้ใช่ค่ะทีวีทีวีบ้านดิฉันเป็นอย่างนั้นเลย ตรงข้างๆมันเป็นไม้แล้วใช้มือหมุนใช้มือหมุน ใช้มือหมุน อืม ใช้มือหมุน ใช้มือหมุน แต่ถ้าจะได้จะได้ดูทีวีเครื่องใหญ่อะ ถ้าจะถ้าจะได้ดูทีวีเครื่องใหญ่นะสมัยก่อนน่ะต้องไปบ้านปู่กับบ้านย่า บ้านปู่เขาจะมีทีวีเครื่องจอใหญ่เพราะว่าเพราะว่าหลวงพี่เขาซื้อมาไว้ให้ แต่บ้านดิฉันน่ะไม่มี โอ้ยยากลำบากทุกคน เนี่ยถ้าใครถามว่าเออทำไมแบบแพรรี่ดูสตรองจังเลยเก่งจังเลย หลักๆเลยก็คือ ความลำบากอ่ะมันทำให้เราเป็นแบบนี้ ความความลำบากมันหล่อหลอมเรา ความลำบากมันหล่อหลอมเราเรามีภูมิ เราเป็นคนที่มีภูมิไงพ่อแม่สอนให้เรามีภูมิ เพราะว่าเราไม่มีอะไรอะ เราไม่มีอะไร ชีวิตเรามันผ่านการไม่มีอะไรมาก่อนฉะนั้นมันจะ พอวันหนึ่งมันมีอ่ะมันจะไม่รู้สึกอะไรมากแล้วนะทุกคนจริงๆมันจะไม่รู้สึกว่า มีก็ได้หรือวันหนึ่งกลับไปไม่มีอีกมันก็มันก็ได้เพราะว่าชีวิตมันเคยไม่มีอะไรมาก่อนเลย จริงทุกคนอันนี้ข้อดีนะ ข้อดีก็คือการที่เราไม่ได้มีต้นทุนอะไรมาเยอะอ่ะเราจะรู้สึกว่า ยังไงก็ได้อ่ะมันจะรู้สึกว่ายังไงก็ได้จริงๆนะมันจะผิดกับคนที่พอเกิดมาปุ๊บอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยเลยมีพ่อแม่รวยมีอะไรแล้วก็ชีวิตก็ดีดีดีมาตลอดแล้วพอถึงวันนึงเจอวิกฤตเจออะไรเนี่ยมันก็จะ มันก็เหมือนเหมือนคนไม่มีภูมิอ่ะคนไม่มีภูมิมันก็ มันก็จะรู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วไม่อยากสู้ทนไม่ได้อะไรเงี้ย แต่อย่างเราอ่ะมันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นไง ถ้าถ้าสมมติวันหนึ่งจะกลับไปแบบไม่มีแบบเดิมก็ได้นะ ก็ได้ เพราะว่าเคยไม่มีมาก่อน เคยไม่มีมาก่อน อืม เคยไม่มีมาก่อน เราเคยไม่มีมาก่อน อืม ใช่ไหมคะป้าชื่น ทุกคนคนติดตามช่องดิฉันเท่าไหร่แล้วเนี่ย คนติดตามช่องดิฉันเท่าไหร่แล้ว อยากรู้ว่าคนติดตามเท่าไหร่แล้ว อ๋อทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดติดตามหน่อยกดติดตามหน่อย กดติดตามหน่อย กดหน่อยกดติดตาม creator หน่อยค่ะกดติดตาม creator หน่อย ขอ เก้าพัน ค่ะขอ เก้าพัน คนค่ะกดติดตามหน่อยขอ เก้าพัน คน ช่วยกดติดตามด้วยนะคะฟังแล้วช่วยกดติดตามด้วยขอ เก้าพัน คนค่ะขออีกหกร้อยคนค่ะ ขอหกร้อยคนค่ะขอหกร้อยคนค่ะกดติดตามเลยค่ะ กดติดตามเลยค่ะ ขอเก้าร้อยคนค่ะขอเก้าร้อยคนค่ะเอ้ย เก้าพัน คนค่ะ ขอ เก้าพัน คนค่ะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยค่ะสวัสดีเจ็ดร้อยคนนะคะแพรรี่มาไลฟ์ช่องนี้แล้วนะคะถ้าอยากดูอยากฟัง ถ้าอยากดูอยากฟังดิฉันไลฟ์เพลินๆ เหมือนมีเพื่อนคุยก็ติดตามช่องนี้ไว้เลยนะคะ ขอ เก้าพัน คนค่ะเก่งมากค่ะขอบคุณค่ะ เราก็อยู่ไปทำไปค่ะเพลินจริงใช่เหมือนคุยกันไปมีเพื่อนคุย เดี๋ยวตอนก่อนนอนก็วิ่งสักหน่อย วิ่งแล้วก็ทาครีมแล้วก็จะนอนนะ นอนแล้วค่ะ ตื่นเช้ามาค่อยว่ากันว่าจะทำอะไรต่อตอนนี้นอนก่อน ไม่มีแต่บ้านกันทุกคนมันไม่ได้น่ากลัวนี่ปะ เนี่ยแต่ก่อนน่ะมันมีบ้านหลังนี้หลังเดียว แต่ก่อนเลยนะแต่ก่อนเลยมีบ้านหลังนี้หลังเดียว อันเนี้ยเป็นบ้านของของยายที่เขาเป็นน้องสาวของตา เนี่ยบ้านดิฉันมันก็เลยไปอยู่ข้างในนู่นถ้าใครไม่สังเกตดีๆหาบ้านดิฉันไม่เจอนะ ข้อดีมันก็มีอยู่นะ ข้อดีก็คือถ้าไม่สังเกตดีๆอ่ะ คุณหาบ้านดิฉันไม่เจอนะเพราะว่าบ้านดิฉันมันอยู่ในนู่นนู่น บ้านดิฉันมันอยู่ข้างหลังบ้านเนี่ยถ้ายืนตรงเนี้ย หาไม่เจอเลยนี่ถ้า หาไม่เจอนะคะบอกก่อน หาไม่เจอนะ <laughs> เพราะว่าบ้านมันซ่อนอยู่ข้างหลัง มันจะแปลกๆนิดนึง เออเขาแบ่งให้ไง เขาแบ่งให้เนาะคนสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเงี้ย ตาเขาก็ ตาเขาก็แบบ ตาเขาก็แบบแบ่งที่ให้ให้น้องสาวเขาใช่ไหมยาย ยายเขาก็อยู่ทำมาหากินอยู่ไปจนมันรุ่นรุ่นลูกเขารุ่นลูกก็คือตัวนี้ก็เป็นรุ่นป้าแหละเขาก็แบ่งที่ไม่ได้เยอะนะที่ล็อกหนึ่งแล้วเขาคงไม่คิดหรอกว่าใครจะมาสร้างบ้าน อยู่ข้างลงข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแต่ญาติพี่น้องกันดิฉันก็มาสร้างอยู่ มันก็เลยแบบบ้านดิฉันมันก็เลยจะแปลกๆนิดนึงคือมันไปซ่อนอยู่ข้างหลัง ซ่อนอยู่ข้างหลังบ้านป้าพอดีเลย <laughs> มีเรื่องเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรเรื่องอะไรคะ มีเรื่องอะไร เรื่องอะไรคะ ต้นไม้สวยขอบคุณค่ะ ปลาไม่ได้ขายแล้วนะคะ ปลาไม่ได้ขายแล้วนะถ้าถ้ามีคนขายปลาแสดงว่าเป็นมิจฉาชีพนะ อืม บ้านสวย ก็เลยนี่แหละเดี๋ยวเราก็ต้องย้ายไปตรงนู้นย้ายย้ายอาณาจักรนี้ไป ย้ายอาณาจักรนี้ไปค่ะย้ายอาณาจักรนี้ไป อืม แต่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะนะทุกคนตรงเนี้ยสมัยก่อนเป็นป่าหมดเลยตรงเนี้ยข้างข้างต้นอันเนี้ย ข้างต้น อะไรวะข้างต้นมะขามอันนี้เป็นต้นมะขามนะ เนี่ยข้างต้นมะขามตรงเนี้ยสมัยก่อนมีเตาถ่านเตาถ่านร้าง ตรงนี้จะเป็นเตาถ่านร้างค่ะยายเขาจะเผาถ่าน แต่ก่อนน่ะแต่ก่อนเขาเผาถ่านกัน สมัยก่อนเขาเผาถ่านไม้กงกลางกัน แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เผาแล้วป่าไม้เขาไม่ให้เผาพอเผาโดนจับ เขาก็ต้องมาเปลี่ยนมาเป็นเผาเผาอะไรอ่ะเผาไม้ยางเผาอะไรกันไปไม้อย่างอื่น แถวนี้น่ากลัวไหมถ้าเป็นสมัยก่อนน่ากลัวมากเลยนะถ้าเป็นสมัยเด็กอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีบ้านใครเลยสมัยก่อนมีบ้านป้าอ่าบ้านป้าเนี่ยมีนานแล้ว บ้านป้าแล้วก็บ้านยายตรงนี้ไม่มีนะบ้านยายเป็นบ้านไม้แบบนี้เลยตรงนี้เขาอบตเขามาสร้างให้ใหม่ไอ้ตรงที่ดิฉันใช้ขายของอยู่ทุกวันเนี่ย เป็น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 ที่ที่ยายเขาอยู่ช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้ว ยายเขาอยู่คนเดียว แต่คนโบราณเก่งนะแกอยู่คนเดียวของแกได้ นี่ค่ะ อะไรอะลูกมองอะไรตัว นี่ค่ะยายนี่อยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ยเขาทำให้ยายอยู่แต่ก่อนบ้านยายมีแค่นี้ น่ากลัวทุกคนดูดิบ้านคนสมัยโบราณน่ากลัวนะ เออเอาอยู่เนี่ย เอาละ ตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นมันจะเป็นตรงนี้มันจะเป็นสองขยัก อันนี้มันจะเป็นแบบท่อนบนที่ยังเหลืออยู่นะคะแต่ไม้มันผุไปแล้วมันพังไปหมดแล้ว มันจะมีท่อนบนแล้วก็มีท่อนล่าง ท่อนล่างที่จริงมันจะมีบันไดขึ้นตรงนี้ ต้องไปดูรูปเก่าอ่ะเดี๋ยวไว้ดิฉันจะเอารูปเก่ามาให้ดูบ้านยายสมัยเก่ามันจะมีรูปอยู่ตอนที่แม่แต่งงาน เดี๋ยวจะเอาบ้านบ้านรูปเก่ามาให้ดู สมัยที่แม่แต่งงานน่ะ เนี่ย บันไดทางขึ้นบันไดทางขึ้นบ้านยายอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ขึ้นไปแล้วมันก็จะมีชานไม้ยาวไปเลย อันนู้นส่วนนู้นที่ยังเหลืออยู่อ่ะเป็นส่วนเป็นส่วนบนอีกอีกชั้นหนึ่งบ้านเขาจะเป็นสองสเต็ปขึ้นไปแล้วก็จะมีชานแรกชานแรกแล้วก็ชานที่สองข้างหลังจะเป็นห้องนอน แล้วก็มีที่ไอโว่มันอยู่ตอนเนี้ยก็เป็นสมัยก่อนจะเป็นยุงข้าวเป็นอะไร เป็นยุงข้าวเป็นอะไรไป ก็ถือว่า ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากค่ะตอนนี้ จำไม่ได้อันนี้ก็เพิ่งมาต่อเติมนะเนี่ยอันนี้ดิฉันก็เพิ่งมาต่อเติม อันนี้ไม่มีเลยเขาโครงเดิมมันไม่เหลือหมดแล้วบ้านเก่าอ่ะ เขาโครงเดิมมันไม่เหลือแล้วอันนี้ อันนี้มาต่อใหม่ต่อเพื่อแบบจะทำเวลาหน้าทำทุเรียนทำอะไรอย่างเงี้ยมัน มันฝนมันสาดมันอะไรกัน ก็มาต่อมาเติมตอนนี้ก็เลยเอาไว้เป็นที่จอดรถไปก่อน เอาที่เป็นที่จอดรถจอดลาไป ตรงนี้แต่ก่อนเป็นป่าหมดเลยน่ากลัว น่ากลัว นี่อยู่ไม่ได้แล้วค่ะข้างบนมันอยู่ไม่ได้แล้วไม้มันไม้มัน ไม้มันมันพุกหมดแล้ว ไม้มันพุกหมดแล้ว ไม่ได้แล้วค่ะ แต่ยังเก็บของได้ไหมยังพอเก็บของได้ กาแฟยังเหลืออยู่นะคะนิดหน่อยยังเหลืออยู่นิดนึง อืมไม่มีใครอยู่แล้วตอนนี้ ไม่มีใครอยู่แล้ว ช่องใหม่ใช่ค่ะช่วยกดติดตามด้วยทุกคน เก้าพัน หรือยังช่วยกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะเป็นช่องใหม่ค่ะทุกคนค่ะกดติดตาม creator ด้วย กดติดตาม creator ด้วยค่ะกดติดตาม creator ด้วย แล้วเนี่ยพอดิฉันมาอยู่สมัยก่อนเป็นดินหมดเลยนะพี่บุ๋ม มันไม่ใช่มันไม่ใช่สะอาดสะอ้านอย่างนี้นะแต่ก่อนเป็นดินเลย แต่ก่อนเป็นดินหญ้าขึ้นรกไปหมด พออยู่ไปอยู่ไปเริ่มเอาหินมาลงเอาหินมาลงทุกวันนี้มันก็เลยแบบพอเอาหินมาลงปุ๊บสวยไงสะอาด เป็นแม่มีแม่บงแม่บ้านมันก็กวาดง่ายเวลามีใบไม้มีขยะมันเห็นง่าย ก็เอาหินมาลง เอาหินมาลงเอาอะไรมาลง นี่เอาหินมาลง เอาหินมาลงค่ะ เอาหินมาลงมาโรย อืมเอาหินมาลง ดิฉันรู้สึกว่าอย่างเงี้ยดีธรรมชาติดีถ้าเทปูนไม่ดีหรอก เทปูนหมดมันร้อนมันไม่ดีเอาหินไว้อย่างเงี้ยดี เอาหินไว้อย่างเงี้ยดี เอามาลงเยอะนะเนี่ยหินเนี่ย ก็คิดดูดิลงเยอะมากเลยอะ ลงเต็มเลยเต็มพื้นที่เลย บ้านใหม่อยู่ประมาณห้าร้อยเมตรค่ะเดินไปห้าร้อยเมตรเดินลงไปทางเนี้ย เดินลงไปทางเนี้ยห้าร้อยเมตร สมัยก่อนน่ากลัวเป็นป่าหมดข้างหลังนี่เป็นป่านะสมัยที่มันยังเทียมสมัยที่ไม่ใช่สวนยางอ่ะน่ากลัวกว่านี้อีกอีกหลายเท่า สมัยที่ไม่ใช่สวนยางอะนะน่ากลัวกว่านี้อีก น่ากลัวกว่านี้หลายเท่าเลย เป็นป่าละเมาะ เป็นป่าละเมาะ ใช่ โอ้ยจะมันจะน่ากลัวอะไรล่ะน้ำฝนไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าเธอแล้ว ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าหนูแล้วลูก โล่งซะขนาดนี้ อืม <laughs> ใช่ไหมคุณโอ ทุกคนคนติดตามเท่าไหร่แล้ว ทุกคนคนติดตามเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้คนติดตามเท่าไหร่ คนติดตามเท่าไหร่ คุณจ้อคะคุณจ้อกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะนี่เป็นช่องใหม่นะคะ อันนี้เป็นช่องใหม่เพิ่งสร้างค่ะ ขอ เก้าพัน คนนะคะขอ เก้าพัน คน ขอ เก้าพัน คนค่ะทุกคนขาขออีก ขออีกสามร้อยคนค่ะ ขออีกสามร้อยคนค่ะสามร้อยคนกดติดตามค่ะ ดิฉันจะไลฟ์ให้ได้ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น คนถึงดิฉันจะลงไลฟ์วันนี้ ขอผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คนค่ะเดี๋ยวลงไลฟ์เลย กดติดตามเลยค่ะกดติดตาม เออช่วยกัน คุณแพรรี่ซื้อที่มาหรือเป็นที่เป็นที่ดั้งเดิมค่ะเป็นที่ของตา เป็นที่ของตาเขาที่เขาประมาณสี่ไร่ น่าจะประมาณสี่ไร่ เนี่ยที่ตาตรงเนี้ยประมาณสี่ไร่ ยาวไปถึงนู่นเลยอ่ะมันยาวไปสุดนู่นเลยอ่ะ ที่เป็นสวนยางทั้งหมดแต่ก่อนอ่ะ แล้วก็ที่ตรงเนี้ยดิฉันขอลุงเขานะมันเป็นที่ลุงเขา ดิฉันก็ขอให้แม่ตอนนั้นยังเป็นพระอยู่ ขอให้แม่เพราะว่า ไอ้ที่บ้านเก่าอ่ะมันมันมันเริ่มบ้านเก่ามันเริ่มพัง และที่แรกก็คุยกับแม่ว่าเราจะเราจะสร้างบ้านเนี่ย เราจะสร้างที่นู่นหรือจะหรือว่าจะยังไงเพราะว่าตอนนั้นดิฉันเป็นพระก็เริ่มมีชื่อเสียงแล้วแล้วก็ เริ่มจัดกิจกรรมบ่อย เริ่มจัดกิจกรรมบ่อยดิฉันแบบหาผ้าป่าหาอะไรมาทอดช่วยโรงเรียนนะ อุ้ยก่อนศึกดิฉันทำทำ ทำกิจกรรมเยอะมากอะ ทั้งช่วยวัดช่วยโรงเรียนวันเกิดก็แจกทุนเอาโหทำเยอะทำเยอะอันเนี้ยผลบุญมันก็เลยส่งเสริมไง ไม่รู้นะใครจะเชื่อหรือเปล่าแต่ว่าดิฉันแบบรู้สึกว่าโอ้โหเราแบ่งปันอะเราให้เยอะทุกวันนี้มันก็เลยแบบ สิ่งที่เราทำนั่นแหละมันก็ตอบแทนเราทุกวันนี้เราทำมาหากินเราก็ทำมาหากินขึ้นไงทำมาค้าขึ้นอะ เพราะว่าเราเคยช่วยเหลือแบ่งปันคนอื่นมาก่อนอืม ก็เลยคุยกับแม่ว่า เอ